สวัสดีครับ วันนี้ทวีไม่ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แต่วันนี้ทวีพาเพื่อนมาที่ Guza Drift Izakaya บรรยากาศร้านตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นสวยงามมากๆเลยนะครับ ร้านอยู่ตรงทางเข้าซาฟารีเวิลด์นะครับ มีที่ถ่ายรูปสวยงามมากมาย สามารถจองโต๊ะได้แบบทั้ง indoor และ outdoor เลยนะครับ นอกจากจะมีที่ถ่ายรูปสวยงามแล้ว ก็ยังมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆเล่นเพียบเลยนะครับ พร้อมแล้วขอตัวไปเล่นเครื่องเล่นก่อนนะครับ ร้านนี้ไม่ได้มีแค่อาหารญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับ ยังมีอาหารนานาชาติให้เลือกอีกมากมาย รวมทั้งอาหารไทยและอาหารอีสานครับ ร้านนี้อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปใหม่ๆของทวีด้วยนะครับ บ๊ายบาย